แต่แล้ววันที่บ่อยากให้ถึงก็มาถึงแล้วครับ เตรียมของให้ลูกน้องกลับประเทศไทย นี่พ่อซื้ออะไรมาให้เนี่ย หัวอาหาร กลับไทย บ่ฮู้ว่าเขาจะไปไว้จักมื้อ เพื่อจะไปตรวจโรค ไปตรวจโรค ไปฉีดวัคซีน ไปเฮ็ดอิหยังหลายๆ อย่าง อันนี้อาหาร ซองใหญ่ หิวก็เปิดกินนะลูก รู้ไหม อันนี้อาหารเม็ด อันนี้อาหารเปียกซองใหญ่ อันนี้อีกอาหาร อันนี้ขนม สองห่อเลย หิวก็ให้เขาแกะให้กินเด้อลูกเด้อ นี่ อันนี้ทรายก็มีนะ นี่ทราย พ่อใส่ถุงนี้ให้ ผ้า ไปเอาผ้ามา ไปเอาชมพูมา ผ้า ผ้าชมพู ผ้าเขาดูด ผ้าไว้ให้ดูด เอาไปดูดถึงเครื่อง ผ้าให้ นี่มาม่า พ่อเหลือแต่มาม่านี่แหละนะ เหลือมาม่า เหลือมาม่าพ่อกินไม่ได้หรอก ทีแรกก็ว่ามื้ออื่น มื้ออื่น 10 โมงกว่าๆ แล้วทีนี้เขาโทรมา เขาส่งข้อความมาบอกว่าขอเลื่อนไปเป็น 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เป็นมื้ออื่น 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ มานี่มา ให้พ่อกอดหน่อยมา ให้พ่อกอด กินก่อนบ่ กินมาม่ากินบ่ พ่อซองที่เป็น ค่าส่งก็บ่แพงดอก 100 ได้สาม บางคนบอกว่าคือบ่เอาไปปล่อยทิ้ง เอาเงินเอาไว้ใช้ สมบัติทางจิตใจครับ อยู่นำกันมาตั้ง 4 ปี 5 ปี สิให้ไปปล่อยถิ่มก็บ่ ถิ่มบ่ลงแล้วเนาะ เบิ่งหน้าตาเป็นตาซังคือหยังนี่ สิถิ่มจั่งใด ส่งไปไทย เดี๋ยวพ่อก็สิตามไปเนาะ จักพ่ออยู่จัก 3-4 เดือนพ่อก็สิตามไปละ แซ่บบ่ลูก หมดแล้ว หมดแล้ว ใส่กระเป๋าให้ กระเป๋ากลับไทย เอาไปไว้ไป มื้ออื่น มื้ออื่นตอน 3-4 ทุ่มพุ้นล่ะ เขาจั่งสิมาฮับ อันนี้เตรียมมาให้ นี่เร็ว นี่เร็ว นี่นะ พ่อก็เหลือแต่มาม่านี่แหละ ไป